การตลาดสายมู มูยังไงให้ปัง พลิกธุรกิจด้วยไอเดียกับจอห์นเฉลิมวงศ์วันนี้ เคยไหมครับ พ่อแม่เตือนไม่ฟังเพื่อนเตือนก็ไม่ฟังอีก แต่พอหมอดูพูดคำเดียวเนี่ยทำตามเฉยเลย หรือแม้แต่ไปต่อคิวนะครับ ใช้ความพยายามมากมายเพื่อให้ได้มาซึ่งวัตถุมงคล เพื่อทำให้ธุรกิจเรารุ่งเรือง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสายมูในโลกออนไลน์ครับ ต้องยอมรับเลยครับว่าเรื่องโชคลางเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมานาน จนวันนี้มันไม่ได้เป็นแค่ความงมงายอีกต่อไปแล้วนะครับ กลายเป็นธุรกิจที่ทำรายได้มหาศาล ยิ่งในยุคโควิดที่ผู้คนพากันสิ้นหวังแบบนี้เนี่ยการมูเตลูจึงเป็นทางออกที่พวกเขามองหา เพราะนอกจากความหวังว่าวัตถุมงคลเหล่านี้จะนำพาเรื่องราวดีๆ มาสู่ชีวิตพวกเขาได้เนี่ยยังนำความสบายใจมาสู่คนที่เชื่อในสิ่งนี้ด้วยแก้ปัญหาได้จริงหรือเปล่าไม่รู้แต่มีไว้สบายใจกว่าครับ ตลาดวัตถุมงคลออนไลน์ สมัยก่อนนะครับเราจะเห็นการขายพระเครื่อง ขายวัตถุมงคลเนี่ยอยู่ตามวัดต่างๆ แต่เมื่อโลกออนไลน์เข้ามาเนี่ยรูปแบบการมูเตลูก็ถูกปรับให้เข้ากับคนรุ่นใหม่ และยุคสมัยนี้มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์มงคล การดูดวงออนไลน์ อย่างที่เราเห็นกันตามช่อง YouTube หรือการดูดวงรายปักษ์บน Facebook เมื่อก่อนนะครับเราอาจจะมองว่างมงาย แต่ในยุคดิจิตอลเนี่ยภาพลักษณ์ของเหล่าแม่หมอเนี่ยเปลี่ยนไป ปัจจุบันหมอดูนะครับหลายคนเนี่ยนำเรื่องของความเชื่อมาอธิบายในภาพของวิทยาศาสตร์ จนเกิดเป็นการรวมตัวกันของสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้และพิสูจน์ได้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องเบอร์มงคลเนี่ยที่เอาเรื่องความน่าจะเป็นมาผสมกับเรื่องความหมายของตัวเลขและดวง จนกลายเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้มหาศาลนะครับ ซื้อกันตั้งแต่เบอร์ราคาหลักร้อยไปจนถึงหลักแสนบาท จากเมื่อก่อนเนี่ยเราซื้อเบอร์กันตามร้านตู้ที่มาบุญครอง ไม่รู้ทันกันหรือเปล่านะฮะ มาวันนี้เนี่ยเราสั่งจองกันใน Facebook ได้เลย หรือดาวน์โหลดแอปกรอกข้อมูลเราเข้าไปในแอป ก็โชว์เบอร์มงคลที่เหมาะกับเรานะครับ เหมาะกับวันเดือนปีเกิดของเรา เป็นสิริมงคลกับเรานะครับ พร้อมราคาแล้วก็ซื้อได้เลย ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับอาจจะเคยเจอเรื่องนี้ด้วยตัวเองเรื่องปัญหาชีวิตต่างๆ หรืออย่างน้อยเนี่ยต้องมีคนรอบข้างตัวเราสักคนหนึ่งแหละที่เจอมรสุมชีวิต อย่างน้องคนหนึ่งที่ผมรู้จักเนี่ยเขาเองก็เคยมีปัญหานะครับทั้งเรื่องงานเรื่องความรักทุกเรื่องเลยในชีวิตในช่วงเบญจเพส 25 ปีพอดีเนี่ยเขาก็ตัดสินใจนะครับไปได้เบอร์หนึ่งเป็นเบอร์ใหม่นะครับจาก Facebook Page ที่รวบรวมเบอร์มงคลนี่แหละ แล้วก็ยอมควักเงิน 5,000 บาท ซึ่งถือเป็นเรื่องใหญ่สำหรับน้องเขานะครับ ที่เขาไม่ได้เป็นแบบคนที่มีรายได้มากมาย ยังเป็นแค่ first jobber อยู่ หลังจากนั้นเนี่ยครับทุกอย่างในชีวิตเขาก็ดีขึ้นนะครับ ทั้งเรื่องงานหัวหน้าก็เริ่ม appreciate งานที่เคยไปสมัครไว้ที่ต่างๆ ที่เงียบหายไป หลังจากเปลี่ยนเบอร์เนี่ยก็ฮอตมากหลาย ๆ ที่ที่ไปยื่นใบสมัครก็ติดต่อเข้ามานะครับเรื่องความรักก็ดีขึ้นหลายๆอย่างในชีวิตดีขึ้น ผมเองก็ถามนะครับว่ามันใช้เวลานานไหมครับกว่าเบอร์ใหม่เราจะออกฤทธิ์ เขาบอกว่าทันทีเลย นอกจากเบอร์มงคลนะครับ สีเสื้อก็เป็นอีกอันนึงที่ไม่ต้องลงทุนเยอะ ปัจจุบันนี้หลายบริษัทเวลามี meeting ที่สำคัญเนี่ยเหมือนนัดแต่งตัวกันเป็นสีเดียวกันจริงๆไม่ใช่ แค่บอกต่อกันว่าพรุ่งนี้สีไหนมงคล ทุกคนพร้อมใจกันใส่สีเดียวกันหมด งั้นวันนี้เรามาทำความเข้าใจกับกลุ่มผู้บริโภคสายมูกันดีกว่าครับ ข้อที่ 1 เป็นสินค้าที่สามารถเข้าถึงได้ทุกเพศ ทุกวัย โดยข้อมูลอ้างอิงจากงานสัมมนา Marketing in the Uncertain World การตลาดของคนอยู่เป็น ระบุว่าคนไทยถึง 52 ล้านคนเนี่ยเชื่อเรื่องโชคลาง ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆ โดยทั่วๆไปนะครับ จะเริ่มจากอะไรเบาๆก่อน เช่น เสื้อสีมงคล ต่อมาก็เป็นเครื่องประดับเบอร์มือถือ จนไปถึงเหล่าวัตถุมงคลที่มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลายสิบล้านอย่างพวกพระเครื่อง อย่างเช่นกำไลนี้นะครับมาจากไลลา ชื่อว่าแมลงภู่คำหลวงออกแบบมาเพื่อหาที่จอดรถโดยเฉพาะ ซึ่งคนที่ใส่อันนี้เนี่ยเล่าให้ผมฟังว่าเคยใช้เวลาสูงสุดในการหาที่จอดรถนะครับไม่ว่าที่แห่งนั้นจะยากขนาดไหนเช่นเซ็นทรัลลาดพร้าวสมัยที่ยังไม่มีโควิดนะครับไม่เกิน 10 นาทีจะมีที่จอดรถได้ทันทีครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับกำไลไลลาสิ่งต่างๆเหล่านี้วัตถุมงคลเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเวลาวนไม่มีที่จอดก็อย่าทำร้ายตัวเองด้วยความหงุดหงิด ข้อที่ 2 เรื่องโชคลางที่คนไทยเชื่อถือมากที่สุดได้แก่ 1. พยากรณ์โหราศาสตร์ลายมือไพ่ยิปซี 2. พระเครื่องวัตถุมงคล 3. สีมงคล 4. ตัวเลขมงคล และ 5. เรื่องเหนือธรรมชาติ เรื่องผีหรือสิ่งที่มองไม่เห็น ข้อที่ 3 คนรอบข้างนี่แหละมีอิทธิพลต่อความมูของเรามากที่สุด เพราะว่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่พิสูจน์ยากเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มีคนแนะนำเรายิ่งเป็นคนที่เราใกล้ชิดมากเท่าไหร่ เป็นคนที่เรามีความศรัทธาหรือมีความเชื่อในตัวเขาเวลาเขาแนะนำมาเนี่ยมีผลสูง เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการตลาดสายมูเนี่ย word of mouth นะครับหรือการพูดปากต่อปากเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ทุกวันนี้นะครับหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยนำแนวคิดการตลาดสายมูไปปรับใช้กับแบรนด์เช่นกันนะครับค่ายมือถือเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเขาขายเบอร์มงคลกันอยู่แล้ว ส่วนสายการบินอย่าง Air Asia ก็มีคอนเทนต์ดูดวงลายปักออกมาให้ฮือฮาบนโลก Twitter กันอยู่บ่อย ๆ ยังมีการผนวกแบรนด์สินค้าเข้ากับคอนเทนต์ดูดวง ตัวอย่างเช่นเพจต๊อกแต๊ก A4 ที่มักจะมาพร้อมคอนเทนต์ดูดวงและการ tie-in กับ product แบบเนียนๆ ไม่ติดขัดเลยครับ ยังมีแบรนด์อื่นๆนะครับที่แม้ไม่ได้เป็นสายมูเต็มตัว แต่ก็ออกคอนเทนต์มาเอาใจคนรักเรื่องโชคลาภอย่างต่อเนื่อง เช่นแบรนด์ Amado แบรนด์สินค้าอาหารเสริมยักษ์ใหญ่ของคุณเชนธนา ซึ่งเป็นแบรนด์ที่มีผลิตภัณฑ์ยอดฮิตนะครับคือเครื่องดื่มคอลลาเจนชนิดชงดื่ม ล่าสุดเป็นที่ฮือฮามากๆนะครับหลังจากได้ฮยอนบิน นักแสดงเกาหลีชื่อดังมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าตัวใหม่ของเขา ก็จะมีคอนเทนต์ใกล้วันหวยออก พร้อมกับไลฟ์มาเอาใจเหล่าลูกค้านะครับกับแม่หมอรุ่นใหม่อย่างช่องกิ่งฟ้า 2465 เนี่ยที่ดูดวงพร้อมกับอวดหินงามๆให้ลูกค้าสามารถต่อยอดจากวิดีโอดวงที่เรียกกันว่า General Reading ไปสู่การเช่ากำไลหินต่อได้ ในปัจจุบันนะครับการเป็นแม่หมอให้ปังเนี่ยไม่ใช่แค่ดูดวงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ต้องสร้างคอนเทนต์ให้ปังให้เข้ากับยุคสมัยก็จะเป็นอะไรที่จำเป็นด้วยนะฮะยิ่งเป็นคนรุ่นใหม่ที่จะบอกว่างมงายกว่าที่คิดก็ใช่ แต่ก็เป็นคนมีเหตุผลและสนใจเรื่องของเทคโนโลยีนะครับการนำเรื่องดวงมาบวกกับหลักวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็เป็นอะไรที่แม่หมอรุ่นใหม่เนี่ยพยายามจะสื่อสารออกมา และพูดเสมอว่าดวงเป็นแค่ 30% เท่านั้น อีก 70% คือมาจากสิ่งที่คุณต้องทำหรือกรรม การเปลี่ยนวัตถุมงคลออฟไลน์ อย่างพระเครื่องตะกรุดยันหรือกำไลข้อมือเนี่ยมาสู่วัตถุมงคลออนไลน์ จึงไม่ใช่อะไรที่พูดไปเรื่อยแล้วคนจะเชื่อนะครับ มันต้องเข้ากับสถานการณ์ มีเหตุมีผลบ้าง มีสถิติยืนยัน มี word of mouth เรื่องปากต่อปากคนพูดถึงเยอะว่าแม่น สิ่งเหล่านี้ครับรวมกันแล้วจะทำให้หมอดูยุคใหม่ในโลกออนไลน์เนี่ยประสบความสำเร็จ ไอเดียที่น่าสนใจนะครับมูเตเวิลด์ทีม content creator สายมู ที่มีจุดเริ่มต้นมาจากการเปิดเพจดูดวง ไม่ว่าจะเป็นแม่หมอพิมฟ้านางเงือกดูดวง จนมาถึงมูเตเวิลด์นะครับซึ่งทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่ผสมเรื่องของมูเตลูกับไอเดียสร้างสรรค์ได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นการรับจ้างทำบุญ รับทำหน้าจอวอลเปเปอร์มือถือสายมู แถมยังทำคอนเทนต์ให้เข้ากับกระแสในเมืองไทย เช่นทำคอลเลกชันวอลเปเปอร์ร่วมกับกระแสละครธิดาซาตานนะครับ หรือแม้แต่กระแสวัคซีนก็ยังมีการสร้างคอนเทนต์เข้ามาหยอกล้อกับสถานการณ์ปัจจุบัน ที่น่าสนใจคือมูเตเวิลด์นำเรื่องมูมาผสมกับเรื่องราวเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันได้ แก้ปัญหาเรื่องดวงที่ดูเป็นเรื่องเข้าใจยาก หาคำอธิบายไม่ได้ ให้กลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย และพกไว้ใกล้ตัวได้อย่างไม่เคอะเขิน เช่น บริการออกแบบหน้าจอมือถือสายมู ซึ่งเป็นการนำไพ่ทาโร่นะครับมาผนวกเข้ากับงานกราฟิกสวยๆ และลาย customize เสริมดวงเฉพาะบุคคล ซึ่งโปรเจกต์นี้ได้ engagement จากชาวเน็ตจนกลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกออนไลน์เลย สังเกตได้นะครับ จากที่ทางเพจต้องปิดคิวรับจองวอลเปเปอร์เพราะยอดจองเนี่ยถล่มทลาย ตอบโจทย์ทั้ง insight สายมู ความทันสมัยของดีไซน์ และเทรนด์การตลาดแบบ Personalize เรียกว่าไม่ต้องผลิตสินค้าเข้าไลน์ผลิตให้ยุ่งยากนะครับ ใช้ความสามารถที่ตัวเองมีรวมกับ Creativity ก็สามารถสร้างการมูเตลูให้กลายเป็นความสนุก แถมยังได้ส่งกำลังใจดีๆ ผ่านการเสริมดวงให้กับลูกค้าของพวกเขาอีกด้วย เป็นการบรรเทาในแง่ความรู้สึกในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ครับ ผมว่ามูเตเวิลด์นะครับน่าสนใจแล้วก็น่าชื่นชมมากๆนะครับที่เป็นเพจที่รู้จักเอาเรื่องของการทำการตลาดสายมูเนี่ยมาอยู่ในโลกออนไลน์ อันแรกที่ผมว่าน่าสนใจมากๆ คือการทำบุญด้วยการใช้เทคโนโลยีไลฟ์นะครับอันแรกเลยเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องของการไหว้เทพเจ้าองค์ต่างๆ อย่างถูกต้องบทสวดหรือแม้แต่ของที่จะใช้ในการเซ่นไหว้เราไม่มีความรู้เนี่ยทางมูเตเวิลด์เขาก็จะจัดชุดพร้อมบทสวดต่างๆ ที่เข้ากับองค์เทพแต่ละท่านได้อย่างถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะรอ ให้เป็นช่วงที่อธิษฐานเนี่ยในขณะที่เราดูไลฟ์อยู่ เราก็สามารถอธิษฐานหรือขอพรใน moment นั้นได้เลยนะครับ เพื่อทำให้คนที่กำลังต้องการความช่วยเหลือ หรือต้องการการดูแลทางด้านจิตใจ ด้วยการพึ่งเรื่องของไสยศาสตร์แบบนี้เนี่ยรู้สึกดีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลายากลำบากแบบนี้ที่ทุกคนเจอเรื่องของโควิด product อีกอันนึงนะครับที่ใช้ creativity ได้น่าสนใจมากๆ คือ wallpaper สายมูบนมือถือ เราเพียงแค่บอกวันเดือนปีเกิดของเรานะครับและสิ่งที่เราต้องการที่จะให้สมหวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือเรื่องงานเนี่ยทางมูเตเวิลด์เนี่ยเขาก็จะออกแบบดีไซน์ wallpaper นะครับเพื่อจะช่วยเสริมดวงให้กับเจ้าของวันเดือนปีเกิดนั้น ง่ายสุดๆก็คือสามารถดาวน์โหลด wallpaper นั้นทาง Facebook ได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องมาพึ่งไปรษณีย์นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงล็อกดาวน์หรือไม่เนี่ยไม่ใช่ปัญหา ทั้งหมดที่ผมเล่าให้ฟังนี้นะครับจะเห็นว่าการดูดวงหรือหมอดูหรืออาชีพหมอดูในโลกออนไลน์ปัจจุบันมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเป็นแม่หมอที่มีอายุมากนะครับอย่างที่เราเห็นกันในโลกออนไลน์เนี่ยหมอดูเองดูอายุไม่มาก แล้วก็ดูเป็นคนทันสมัย และมีการ present นะครับหรือมีการนำเสนอรูปแบบของการดูดวงที่หลากหลาย มันดูทันสมัยมากขึ้น การดูหมอก็ไม่ใช่เรื่องงมงายอีกต่อไป อีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้สายมูค่อนข้างเหมาะกับคนไทย และวิถีชีวิตแบบไทยเนี่ยคือคนไทยเราไม่นิยมหาจิตแพทย์เหมือนฝรั่ง เพราะฉะนั้นการหาจิตแพทย์สำหรับคนไทยดูเป็นเรื่องที่เป็นคนที่มีปัญหาหนัก เพราะฉะนั้นการที่เวลาที่เรามีปัญหาชีวิต เราไม่ได้ดูจิตแพทย์เนี่ยเราสามารถดูหมอหรือเช็คทางออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือจะเป็นการนัดเจอกันทาง Zoom นะฮะแล้วก็ดูดวงให้กันเนี่ยผมว่าเหมาะมากๆกับคนไทย หลาย ๆ แบรนด์นะครับจึงเริ่มหันมามองเหล่าแม่หมอเป็นเหมือนคนทำคอนเทนต์อีกคนหนึ่งที่ใช้เรื่องของดวงดาวนะครับและการพยากรณ์ในการนำเสนอสู่เหล่าผู้ติดตามของพวกเขา นอกจากนี้นะครับกลุ่มผู้ติดตามของเพจดูดวงเนี่ยยังมีฐานที่กว้างมากๆทำให้หลายแบรนด์นะครับสามารถเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ได้อย่างไม่เคอะเขินนะครับและไม่ทำให้ภาพลักษณ์ของแบรนด์ดูงมงายด้วย ถ้ามองให้ลึกลงไปอีกเนี่ยคุณจะเห็นว่าคอนเทนต์ดูดวงจากเหล่า content creator สายมูก็ไม่ใช่ว่าจะทำแบบทั่วๆไปนะฮะแต่มีการคิดมาอย่างดีว่าฐานแฟนของพวกเขาเป็นใคร ใครมีแนวโน้มจะเป็นลูกค้าของเขา และส่วนใหญ่เนี่ยจะเจาะตลาดไปที่กลุ่มผู้หญิง ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีแนวโน้มคิดเยอะมากกว่าผู้ชาย และต้องการที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมากกว่าผู้ชายด้วย เช่นกำไลหินสร้อยคอ กระเป๋าสตางค์และอื่นๆ คอนเทนต์ส่วนใหญ่ที่ได้รับความนิยมก็จะเป็นเรื่องของความรักที่มาพ่วงกับสินค้าเสริมดวงความรักนะครับ และเรื่องการงานซึ่งจะเห็นได้เลยว่าคอนเทนต์ส่วนใหญ่เขาก็พูดเรื่องที่ไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมมาก แต่ยังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องเป็นเพราะเขารู้ดีว่าฐานแฟนของพวกเขาต้องการอะไร บางทีพวกเขาก็แค่ต้องการที่พึ่งทางใจทำให้มีความหวัง และเตือนให้พวกเขาออกมาจากที่ที่พวกเขาไม่มีทางสมหวังได้แล้ว การตลาดสายมูนะครับเป็นอะไรที่คลาสสิกมากๆ อยู่คู่กับคนไทยมานาน เป็น customer insight ที่แข็งแรง แบรนด์สามารถพูดเรื่องนี้ได้ ซึ่งถ้าแบรนด์ไหนนะครับอยากจะลองเอาไปปรับใช้เนี่ยลองเริ่มต้นคิดจากวันหวยออกก็ได้ครับว่าเอ๊ะเราจะทำคอนเทนต์อะไรที่ตรงกับวันหวยออก และเอื้อประโยชน์ให้กับแบรนด์ของเราครับ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe ซึ่งถ้ามีกำไรสายมูกด subscribe เนี่ยคอมเมนต์มาบอกผมข้างล่างได้นะครับ ผมจะได้ไม่ต้องมาบอกให้ทุกคน subscribe อีก